ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มาน้อมระลึก เหตุของการถือตัวถือตน ก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะเปิด วิถีชีวิตด้วยความเข้าใจ นะตั้งแต่พื้นฐาน ที่เราไม่เคยแตะต้อง เนื่องจากว่าการถือตัวถือตนนั้น ต้องเข้าใจในชีวิตพวกเรา ถ้าเราเปิดใจกว้างๆน้อมที่จะใช้ชีวิต ตามกระแสธรรมชาตินั้น เราต้องเรียนรู้หน้าที่ของมนุษย์เรา อย่างไรก็ตามหน้าที่ชีวิตมนุษย์เราทั่วไป ก็ประกอบไปด้วยสังคมที่ต้องมีการเรียนรู้ ต่อกันและกัน จะต้องเปิดใจเรียนรู้ จากความนึกคิดของเรา และความนึกคิดต่างๆของบุคคลรอบข้างในสังคมนั้นด้วย ตามยุคตามสมัยโบราณโบราณ การใช้ชีวิต จะประกอบไปด้วย การสร้างความสามัคคีกัน แล้วก็ปลูกปลูกฝังไปด้วย การเชื่อมโยงใจเขาใจเราการสร้างน้ำใจต่างๆ จะไม่ได้แยกแยะ มีสูงมีต่ำประการใด ก็ทำให้ชีวิตคนโบราณมีสังคมที่เปิดกว้าง แล้วก็แอบดูแลซึ่งกันและกัน อยู่เบื้องหลังของความรู้สึกโดยทั่วไป สิ่งเหล่านี้ถ้าเราน้อมดู ชีวิตที่มีความอบอุ่นและก็มีความสำเร็จในชีวิตนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ธรรมชาติของชีวิต ขึ้นต้นด้วยความรักความสามัคคี เกิดจากการสร้างตัวตนของเราให้เกิดความรู้สึกยอมรับ กับหน้าที่ต่างๆพร้อมที่เราจะทำหน้าที่ร่วม กันในสังคมนั้นได้ แต่ด้วยเหตุพวกเรานะมีหลักเกณฑ์ ในพระธรรมคำสอนเป็นพุทธบริษัทสี่ ก็จะทำให้เรานั้น มีการยั้งคิดมีการระมัดระวัง ด้วยกฎเกณฑ์ของศีลสมาธิ แล้วก็ปัญญาไปด้วย ทำให้เราต้องมานั่งน้อมระลึกถึงหมู่มนุษย์ทั้งหลายที่ใช้ชีวิตกันมา แล้วก็มีการเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงดับไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า ทำให้เราได้น้อมนะโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงต่างๆทำให้เราเห็นการที่ปลุกเร้าให้อยู่ในกระแสโลก จึงเกิดมีความคิดมีการปรุงแต่ง เหนือสัจธรรมของชีวิตกัน ซึ่งก็มีความพยายามเหลือเกินที่จะทำให้วิถีชีวิตคน มีความไม่เท่าเทียมกัน แต่ด้วยความเป็นจริงนั้นมนุษย์เรา มีจุดจบ ที่เดียวกันก็คือต้องล้มหายตายจาก แต่สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่าโบราณนั้นก็จะมีการสร้างกำลังใจควบคู่กันไป แต่สิ่งที่เราได้เห็นในยุคใหม่ในสังคมที่มีการแข่งขันปัจจัยสี่ภายนอก กันมากก็จะมีการยกคุณค่าตัวเอง ตามวัตถุปัจจัยสี่ ก็ทำให้เกิดสภาพหลงตัวหลงตน ก็จึงไม่สามารถที่จะรู้เขารู้เรา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงของชีวิตเยาวชน รุ่นใหม่ๆที่ใช้ชีวิตและยังไม่เข้าใจชีวิต เป็นธรรมชาติและเป็นสัจธรรม ตามพระธรรมคำสอนให้เกิดด้วยจิตสำนึกได้ ความจริงมนุษย์เราถ้าเราเรียนรู้ ตั้งแต่พื้นนะทั่วๆไปใจเขาใจเรา นะอย่างใจตนอย่างใจท่านไม่ยกตนข่มท่าน ก็ทำให้เรานั้นมีประสบการณ์จะได้รับความจริงใจ ได้รับความสนับสนุน นะตั้งแต่การเกี่ยวข้องกิจกรรมชั้นล่าง สิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะนำพาให้เกิดความแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างของการใช้ชีวิต ร่วมกัน ได้อย่างปลอดโปร่ง แล้วก็พอเหมาะพอควรกันได้ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะปลุกเร้าให้เข้าถึงจิตถึงใจนั้น ก็ต้องระลึกถึงสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดี การที่เราสร้างบุญสร้างกุศลนั้น ประกอบไปด้วยคุณธรรมความดี มีจิตใจที่ดีต่อกัน แล้วก็มีระเบียบ มีกฎเกณฑ์ มีศีลธรรมเนี่ยนำหน้าไว้ แต่ก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์ เราก็ต้องสร้างความขยัน สร้างประสบการณ์ชีวิต ก่อร่างสร้างตน จนเกิดเป็นที่พึ่งตน และก็ที่พึ่งต่อสังคมได้ การที่เรายกตนข่มท่าน ทำตัวสูงเกินขอบเขต ก็ทำให้เรานั้นขาดหมู่มิตรสหายที่แท้จริงไป มิตรสหายที่แท้จริงนั้น เขาจะมุ่งหวังเรื่องการส่งเสริม มุ่งหวังเรื่องความสามัคคี แล้วก็สามารถเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยความคิด ด้วยการกระทำอันพอเหมาะพอควร ไม่ใช่หมายถึงเหล่านั้น ยกตนสูงจนลืมสิ่งที่เป็นธรรมชาติของชีวิตไป ความจริงมนุษย์เราถ้าจะทำให้สูงนั้นไม่ได้หมายถึงเราเป็นผู้ยกตัวเองให้สูง แต่เราสร้างจิตใจของเราให้สูงโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองนั้นสูง มีความขยันหรือไม่ มีการอ่อนน้อมถ่อมตนหรือเปล่า มีระเบียบวินัยหรือไม่นะพัฒนาตนตั้งแต่พื้น นะตั้งแต่ภายใน ตั้งแต่สิ่งรอบข้างไปสู่สิ่งภายนอก ถ้าเรามีการตรวจสอบพฤติกรรมของเรา เราจะเห็นวิถีชีวิตของเรา มีการใช้ชีวิตได้ทำนองคองธรรมหรือไม่ ได้เกิดความสุขความมั่นคงความสว่างไสวของชีวิตเรา เป็นแนวทางสัมมาทิฏฐิ หรือเป็นแบบอย่างอันดีทำให้มีหมู่คณะสังคมนั้น อยากจะเรียนอยากจะศึกษาอยากจะ กระทำตามหรือไม่ ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตแล้วสามารถน้อมสิ่งที่เป็นธรรมชาติชีวิตมีการเจริญตาม การประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจแล้วก็หน้าที่ของเรา เป็นสัมมาชีพสัมมาสติสัมมาสมาธิ พร้อมทั้งมีการเรียนรู้เรื่อง การพิจารณาธรรมชาติชีวิตไปด้วย สังเกตดูการฝึกฝนอบรมตัวเองนั้น จะต้องประกอบไปด้วย กายวาจาใจ กายเคลื่อนไหวจิตใจเกิดขึ้น คำพูดที่ออกมาแบ่งตัวตนหรือไม่ การอ่อนน้อมไม่ใช่หมายถึงการต้อยต่ำประการใด การอ่อนน้อมหมายถึงการฝึกฝนให้จิตใจของเรา เรียนรู้กันและกัน ก็ทำให้เกิดหมู่มิตรมาก หมู่สังคมกว้างไกล พร้อมทั้งไม่สามารถที่จะบั่นทอนตัวเองให้ตกต่ำ ตามที่เรามีการอ่อนน้อมถ่อมตนขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีระเบียบวินัยต่างๆ อะไรก็ตามเท่าที่เราใช้ชีวิตถึงบั้นปลายชีวิตกัน ทุกคนก็มีประสบการณ์ชีวิต กันมากมาย แต่สิ่งที่เราเห็นสัจธรรมต่างๆของชีวิตนั้น ก็ประกอบไปด้วย ความไม่เที่ยง ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นะมนุษย์เราจะมีคุณค่าก็ต้องพัฒนาตัวตนของเรา ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ตนเกิดประโยชน์ท่าน จนสามารถใช้ชีวิต อย่างอยู่รอดปลอดภัย นะเป็นสัมมาชีพสัมมาสติสัมมาสมาธิ สามารถที่จะให้เป็นศูนย์แห่งความคิดศูนย์แห่งการกระทำ ศูนย์แห่งตำนานประวัติศาสตร์ชีวิต เราได้ยินได้ฟังมาเสมอว่า ต้นหมากรากไม้ต่างๆก็มีความหมาย ให้เรานั้นได้หยิบขึ้นมาพิจารณา ธรรมชาติชีวิตสัตว์ชีวิตมนุษย์เราเราก็สามารถน้อมสู่การพิจารณากัน การที่เราทำความดี ก็อย่าทำให้เด่น ก็จะเป็นภัย ทำดีให้ไม่ให้เด่นก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนพอเพียง แล้วก็ใจเขาใจเรา เหล่านี้ไม่ได้หมายถึงความทำให้เด่น การอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ แล้วก็ใช้ชีวิตหลักเกณฑ์ของพระรัตนตรัยแล้ว เราก็จะมีหมู่คณะกัลยาณมิตรกันเนี่ยมากมายเพิ่มขึ้น ไม่ได้น้อยลงหรือลดละลงไป มนุษย์เราการปรุงแต่งนั้นย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเป็นปกติ แต่การปรุงแต่งนั้นเราก็ต้องน้อมสัจธรรมของชีวิต สิ่งที่ได้ใช้แสดงทางคำพูดทางกายทางวาจานั้น เป็นไปด้วยเหตุอย่างไร เป็นไปด้วยการประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือไม่ ถ้าเราเรียนรู้เรื่อง ธรรมชาติของชีวิตใจเขาใจเราแล้ว ก็ทำให้เรามีการยับยั้งมีการเติมพลังในการที่ จะใช้ชีวิตด้วยเหตุผลต่างๆมนุษย์เราการดำรงชีพ นั่นหมายถึงการเลี้ยงชีพโดยชอบ สามารถสร้างตนนะให้เป็นที่พึ่งของตน สร้างตนให้มีคุณค่ามีประโยชน์ ก็คือการยับยั้งไม่ให้ขาดสติสัมปชัญญะ นะจะต้องมีการฝึกฝนอบรม ตัวเอง ให้มีความละอายต่อบาป ก็แน่นอนสิ่งที่เราใช้ชีวิตในสังคมหมู่ใหญ่ ก็เป็นเรื่องไม่สามารถที่จะบังคับบัญชา ให้สิ่งเหล่านั้นถูกอกถูกใจของเราได้ทั้งหมด แต่เรานั้นสามารถที่จะแทรกไปสู่สังคมต่างๆ และก็สร้างคุณประโยชน์กับสังคมเหล่านั้นให้เกิดขึ้น ก็ต้องใช้จังหวะและโอกาสต่างๆ ซึ่งเรามีความเชื่อมั่น ว่าความจริงนั้นก็จะนำทางให้เรานั้นไปสู่ปลายทาง อย่างอยู่รอดปลอดภัย แต่เราไม่ สามารถที่จะใช้ชีวิตในแนวทางสัมมาทิฏฐินั้น ให้เกิดความอยู่รอดปลอดภัย ก็แสดงว่าเราต้องมาสำรวจตัวเอง ว่าเรานั้นขาดตกบกพร่องด้วยเหตุประการใด สำคัญมากนะบางทีเราจะเห็นโบราณครูบาอาจารย์ท่านเคยพูด แล้วก็เล่าสู่กันฟัง คนเราจะเจริญบางทีมีผ้าขี้ริ้วผืนเดียว ก็สามารถทำให้เจริญได้ทำให้สมบูรณ์ได้ เนื่องจากเห็นคุณค่าของของที่อยู่ ล่างๆไม่มีคุณค่าสามารถคิดสามารถกระทำให้เกิดคุณค่าได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้มองสิ่งที่ เบื้องต้นแต่ไปมองบั้นปลาย เราก็มีแต่ความอยาก ประสงค์จะสำเร็จในบั้นปลาย แต่เราลืม เหตุเบื้องต้นที่เราจะต้องน้อมพฤติกรรมของเรา ให้มีการใส่ใจพิถีพิถัน ดูรายละเอียดชีวิตของเรา ซึ่งวันและเวลานั้นก็เปลี่ยนแปลงหมดไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เป็นคุณอย่างยิ่งก็คือการไม่ถือตัวถือตน เนื่องจากว่าเรานั้น ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไปตามกระแสโลกที่เรามีหน้าที่ต่อกันและกัน สิ่งต่างๆถ้าเราใช้เหตุแห่งความเป็นจริงของการดำเนินชีวิต เราก็สามารถดำเนินชีวิตไปได้ ตามเหตุตาม กุศลที่เราสั่งสมไว้ กุศลนั้นเรียกว่าสร้างความชำนาญในการกระทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้หมายถึงประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียว แต่จะได้ประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่าน เหล่านี้เราจะเห็นว่าการที่เราได้มีโอกาส ปลูกพืชผักผลหมากรากไม้ต่างๆ เราต้องเอาใจใส่ ต้องต้องพรวนดินให้ปุ๋ย ปรับดิน แล้วก็เลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่มาใช้ชีวิต ในการประกอบสัมมาชีพกัน แต่ที่ไหนที่ดินแล้งเราก็ควรสังเกตควรจะปลูกพืชผักอะไร ที่ไหนมีพื้นที่ที่ชุ่มชื้น เราจะปลูกพืชผักอะไร นั่นหมายถึงเราต้องไต่ตรองทบทวนพฤติกรรมของเรา และต้องต้องมีความคิดในเรื่องร่างกายของเราก็ไม่เที่ยง ร่างกายของสังคมทั่วไปก็เช่นกัน ด้วยเหตุเหล่านี้เราจึงต้องมีความขยันหมั่นเพียร จัดระเบียบจัดเวลา พร้อมทั้งมีระบบที่มันมีกำลังใจ มีทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรมต่างๆ สิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง แต่เราถือตัวถือตน ในเราไม่ประกอบการขยันหมั่นเพียรแต่ต้องสัมผัสด้วยกายวาจาใจของเรา ตามเหตุแห่งความเป็นจริงแล้ว เราก็จะขาดประสบการณ์ชีวิต จนกระทั่งเลยไปสู่ท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต ถ้าเราไม่สามารถลดละทิฏฐิตัวตนของเรา เพื่อจะยอมรับกับเหตุของความเป็นจริงนั้น ก็ทำให้เรามีอุปสรรคนะมากขึ้นยิ่งขึ้นเหมือนกัน สิ่งสำคัญต่างๆนั้น มนุษย์เราต้องยอมรับในบุญและก็วาสนาตัวเอง ถ้าหากว่าเราจะพัฒนาชีวิตของเราให้มีความเจริญนั้น เราต้องมีความละอายต่อบาปกัน มีสิ่งที่เรายึดถือเอาไว้ในใจก็เป็นเรื่องศีลธรรม พร้อมทั้งการประพฤติปฏิบัติตัวตนของเรา ถ้าเรามีระเบียบมีการคิดอ่าน ปัจจุบันการและก็สู่อนาคตการ แล้วเราก็น้อมบั้นปลายเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างไรในการที่เราเติมบุญแล้วก็เติมกุศลของเราทำให้เรานั้นมีกำลัง มีเหตุอันควรทำให้เรานั้นมีการสั่งสมบุญกุศลเอาไว้จนเต็มที่เต็มกำลังที่เราสามารถที่จะกระทำกันได้ พวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็จะทำหน้าที่ไปด้วยการระมัดระวังอย่างยิ่ง การที่เรามีโอกาส พัฒนาชีวิตของเรา จนเรียนรู้เรื่อง ทานศีลสมาธิปัญญานั้น ก็จะต้องประกอบทั้งการกระทำ และก็การประกอบ อาชีพใช้ชีวิตร่วมกันต่างๆสิ่งต่างๆที่มีชีวิตในสังคมนั้นก็มีแรงกระทบกระทั่งเบียดเบียนกัน เป็นปกติของสังคมสัตว์โลก แต่สิ่งที่เราจะต้องทำลายการสะดุ้งสะเทือน ความรู้สึก ท้อแท้ต่างๆให้เกิดพลังงานขึ้น เราต้องน้อมประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของการที่เราเกิดมามีชีวิต และก็ใช้ชีวิตในปัจจุบันการของเรา ด้วยการสั่งสมไปด้วยบุญกุศลต่างๆการที่เราจะสร้างประโยชน์ต่อตนและคนอื่นนั้นก็คือการสร้างบุญเหมือนกัน แต่บุญเหล่านี้ เราเข้าถึงเข้าใจหรือไม่ ถ้าเรามีการเรียนรู้และเราก็พัฒนาให้เข้าถึง และมีความเข้าใจในใจของเราจริงๆเราก็มีเหตุมีผลที่จะกระทำภารกิจต่างๆ ตามกาลเวลาที่เห็นว่ามาแตะต้องสัมผัสกัน ชีวิตเราเนี่ยการที่เราได้น้อมสัจธรรมต่างๆ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันเสมอว่า ถ้าเราไปติดข้องกับสิ่งที่ได้ยิน ไปติดข้องกับสิ่งที่เราได้เห็น แล้วเราก็หลบหลีกหลีกหนีไม่ปะทะไม่เข้าไปสู่การแก้ปัญหาต่างๆนั่นหมายถึงเราหนีปัญหาเพราะเรามีตัวมีตน นะโดนติโดนชม ก็หวั่นไหวไปตามกระแสติกระแสชม เหล่านี้ก็แสดงถึงว่าเรา ยินดีกับคำชม ยินร้ายกับคำติต่างๆเราจึงเสพแสวงหาสิ่งใหม่ๆจนลืมแก้ไขสิ่งเก่าๆ ซึ่งเราเราเคยขาดตกบกพร่องมา การแก้ไขตัวเองในอดีตที่ผิดพลาด มาสู่ปัจจุบันการ ที่สร้างสรรค์ที่มีการแก้ไข ก็ยังไม่สายเกินไปเท่าไรนัก ยังสามารถ อดกั้นอดออมขยันหมั่นเพียร แล้วก็เรียนรู้สัจธรรมของชีวิตธรรมชาติกันได้ สิ่งเหล่านี้พวกเราทั้งหลายมามีการพูดจากันแล้วก็ทบทวนกัน เพื่อจะทำให้เรานั้นเกิดสติเกิดสมาธิแล้วเกิดปัญญา เพื่อจะให้เกิดการยอมรับในความเป็นจริงในจิตในใจของเรา ความเพียรต่างๆนั้นจะต้องเห็นคุณแล้วก็เห็นโทษ ของความเพียรด้วย แต่เป็นมิจฉาอาชีพ แล้วก็ใช้ความเพียร เราก็ต้องไตร่ตรองด้วยเหตุของศีลธรรมก็เกิดบาปเกิดกรรม ถ้าด้วยเหตุของกฎหมายก็มีโทษมีภัย ทำให้ตัดรอนวิถีชีวิตของเรา ไม่ให้สู่ความสุขและความสำเร็จในบั้นปลายได้ ก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องนำมาพูดจาเปรียบเทียบ สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อจะให้เรานั้นมีการกำหนดการแก้ไข เมื่อมีการกำหนดและการแก้ไขนั้นเราก็จะเห็นเช่นกัน ว่าชีวิตของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น มีหมู่มิตรพัฒนาขึ้น มีสหายใหม่ๆหลากหลายรุ่น มีสังคมที่สามารถแลกเปลี่ยน พูดจากันอย่างเปิดอกเปิดใจได้ ไม่ใช่หมายถึงเรา นะเปิดเฉพาะปาก แต่การประพฤติปฏิบัติหรือเราทางกายนั้น เราไม่สามารถที่จะแสดง สิ่งที่เป็นผลแห่งความเป็นจริงต่อสังคมนั้นได้ ต้องควบคู่กันการอ่อนน้อมสัมมาคารวะ นั่นหมายถึงเรา สร้างกุศลจากการระมัดระวัง พฤติกรรมของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องต้องนำมา พูดจากันสม่ำเสมอ ว่าการที่เรา ลด ทิฏฐิตัวตนนั้น ต้องมีการพิจารณาตัวตนของเราซึ่งจะประกอบไปด้วย ทางกายที่มีการเคลื่อนไหว ทางจิตใจที่มีสภาพการเกิดขึ้น เมื่อการที่เห็นภาวะจิตใจของเราเกิดขึ้น เราก็จะเห็นต่อไปถึงความไม่เที่ยงถึงความยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้เช่นกัน สำคัญอย่างยิ่งพวกเราต้องมีการฝึกอบรม นะกายวาจาใจของเราอยู่แล้ว แต่ก็ได้เห็นความที่ บุญวาสนายังไม่ได้เปิดช่อง ให้มีการเรียนรู้ ก็จะเห็นความผิดพลาดเกิดขึ้นต่างๆบางท่านก็เสียทรัพย์บางท่านก็เสียทั้งชีวิต บางท่านก็หมดโอกาสของการที่จะพัฒนาชีวิตเพราะเวลานั้นเปลี่ยนแปลงไป ก็น่าสงสารทุกคนนะฮะมนุษย์เราเกิดมา ถ้าเราเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ เราก็จึงมีการประพฤติปฏิบัติกัน พัฒนาใจกัน จนเห็นผลแห่งความสำเร็จต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ที่พวกเราทั้งหลายนั้นมีโอกาส เนี่ยอันสมควร เหตุการณ์ต่างๆเราก็จะมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดกัน การที่เรามีภารกิจหน้าที่ต้องคิดต้องกระทำอยู่ในกระแสโลก เราต้องมีการเรียกประมาณตน แล้วก็ประมาณกิจกรรมต่างๆ ไม่ได้หมายถึงเราคิดเก่งเราจะเอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่นนั้น สิ่งเหล่านี้ ต้องทบทวนเสียก่อน ถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่ควรอย่างยิ่ง ด้วยเหตุ มนุษย์เราต้องยอมรับกับประสบการณ์ชีวิต มนุษย์เราสามารถพัฒนาชีวิต ตั้งแต่พื้นรากหญ้า แล้วก็พัฒนาถึงท่ามกลาง สามารถให้เข้าถึงบั้นปลายชีวิตตัวเองได้เช่นกัน ต้องยอมรับนะกฎกติกาของสังคมมนุษย์เรา ก็เป็นไปโดยธรรมชาติ สัตว์ต่างๆมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมชาติที่เราได้เห็นกันก็คือการเกิดการแก่การเจ็บ แล้วการตาย ภารกิจหน้าที่ต่างๆเราใช้ชีวิตเพื่อความพอดี ด้วยมองเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น ร่วมกันต่างๆ ต้องยอมรับเหมือนกันเกมกีฬาก็เป็น แยกเป็นสัดเป็นส่วน ฟุตบอลก็ต้องมีผู้จัดการทีม มีทั้งกัปตันทีม มีทั้งผู้ที่เล่นในเกมฟุตบอล ที่จัดความเหมาะสมของแต่ละบุคคล อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นเหมือนกัน ว่ากิจกรรมต่างๆของมนุษย์โลก มีหน้าที่ไม่เหมือนกัน ความชำนาญก็ไม่เหมือนกัน ความขยันหมั่นเพียรก็ไม่เท่าเทียมกัน สิ่งเหล่านี้จึงต้องมีผู้ที่ชำนาญการ การสั่งสมเฉพาะบุคคลจึงสามารถ เข้าถึงกระแสแห่งการกระทำนั้นเกิดความสำเร็จได้ ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ของยากแต่เราเข้าใจสัจธรรมของชีวิต การใช้ชีวิตเราต้องประกอบไปด้วยความปลอดภัย ในชีวิตเรา นี่เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องนำมาพูดจากันให้ มีความรู้สึก สำนึกในเรื่อง ทิฏฐิตัวตนต่างๆ ต้องปรับวิถีใหม่ใช้ชีวิตต้องรู้เขารู้เรา กิจกรรมต่างๆ ต้องเคารพกติกาสังคมโลก และก็ศีลธรรมที่เราฝึกฝนกันตั้งแต่อดีต สู่ปัจจุบัน เราก็เห็นกันมากมายความสำเร็จของชีวิตนั้น ต้องประกอบไปด้วย นะภายนอกแล้วก็ภายใน ไม่ได้หมายถึงเราสำเร็จแต่ภายนอกและเราก็บอกว่าเราสำเร็จในชีวิต การสำเร็จในชีวิตจะต้องละการยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่ที่เป็นตัวตนของเรา โดยการพิจารณาถึงเรื่องการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันกาล เราว่าเราใช้ชีวิตผสมผสานไปด้วยความรักความเมตตา และความขยันหมั่นเพียร พร้อมทั้งมีวินัยในการที่ใช้ชีวิตด้วย นะครับก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี นะ มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ